เครื่องร่อนยาสมุนไพรนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงท่านรองศาสตราจารย์ดรธนโรจน์นะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เอ่อต้องเขียนติดแบบนี้จะได้ดูว่าตัวที่ test กับตัวที่ส่งคือตัวเดียวกัน อันนี้พร้อมมอเตอร์นะครับ เอ่อตัวนี้มอเตอร์ขนาดหนึ่งทับสามแรงนะครับ พอเปิดฝาออกมาด้านในก็จะเป็นตะแกรงตะแกรงที่สามารถยกถอดออกมาล้างมาทำความสะอาดได้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นถาดสำหรับรองรองเอ่อ ผงยาที่เราร่อนนะครับร่อนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ถอดไป อ่าเสร็จแล้วเราก็เวลาเราจะทำงานเราก็มาใส่ใหม่นะครับ อย่างนี้ อ่า คราวนี้ เราก็เอาผงที่เราจะโรยใส่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง อ่าเครื่องก็จะเดินนะครับก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ปิดฝา นะครับเครื่องก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับการทำงานก็ง่ายๆแบบนี้นะครับก็จะมีที่อาจารบีหนึ่งที่ สองที่นะครับสามที่นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับหลักๆก็มีเท่านี้ครับผมติดขัดตรงไหนก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เบอร์โทรผมอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลูกค้าโทรเข้า